เขาปีนเข้าไปในตู้เอง ทำไม ปีนเข้าไปทำไม ทำไมถึงกลับมาคนเดียว หรือต้องบอกว่าทำไมถึงมีเขากลับมาคนเดียว ที่นั่นเคยเป็นบ้านเขา มันเคยเป็นบ้านที่เขากับสามีเคยอยู่ด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน คนคนหนึ่งไม่กินไม่ดื่มน่าจะอยู่ได้3 วัน แต่3 วันนี้ไม่มีใครตามหาเขาเลย ผู้ตายโพสต์อย่างน้อยวันละ3 ครั้ง มียอดไลค์และคอมเมนต์ 5-6 ครั้ง ดูเหมือนชีวิตมีสีสัน แต่ที่เห็นใช่ชีวิตจริงของเขาหรือเปล่า รูปถ่ายอาหาร1รูป ได้รับยอดไลค์เยอะมากภายในไม่กี่วิ แต่ว่า3 วันไม่มีข่าวของเธอเลย ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย มีคนห่วงใยเธอจากใจจริงหรือเปล่า หัวใจเจ็บยิ่งกว่านิ้ว หรือเราชาถึงขั้น ต่อให้เป็นห่วง ก็แค่สร้างภาพ ต้องสิ้นหวังขนาดไหนกัน คนเราถึงจะเลิกดิ้นรน ความสิ้นหวังนั้นไม่ได้หมายถึงคนถูกขังในตู้ แต่เป็นต่อให้โลกที่อยู่ภายนอกตู้ ก็มีเขาแค่คนเดียว สิ่งที่กักขังเขาอยู่เป็นตู้ที่ใบใหญ่ใหญ่กว่ามากๆ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ ถ้ามีใครสักคนทำให้เขามีแรงอยากจะอยู่ต่อแม้กระทั่งสิ้นหวังแค่ไหน เหตุการณ์เศร้าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
無暇半夜，想紀念，想保存，一切。